ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีครับคุณผู้ชมสำหรับกระแส fever ของการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพของไทยนั่นก็คือไทยแลนด์ลีกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดมีรายงานการันตีจากฝั่งเวียดนามครับว่ากระแสตอนนี้นะครับคนเวียดนามคลั่งไคล้การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกแบบสุดๆยิ่งได้เห็นทั้งด่วนที่ลำอวนเซตเตอร์ทีมชาติรวมไปถึงทวางทิเกวียนจิงบีหลังเนี่ยได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ทั้งสองเล่นให้กับสุพรีมแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะขอนแก่นไป 3-0 เซตกระแส fever อันนี้ร้อนแรงของจริงคอมเมนต์เวียดนามเชิดชูวอลเลย์บอลไทยเป็นอย่างมากเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาขยายความกันนะครับรวมไปถึงประเด็นอื้อฉาวของฝั่งวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเมื่อมีการกล่าวหาครับว่ามีการล็อกผลการแข่งขันเกิดขึ้นเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับแล้วก็มาอัปเดตผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของญี่ปุ่นกันครับคุณผู้ชมว่ากันว่าตอนนี้ครับฟอร์มของ NEC Red Rocket ทีมที่มีตัวของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศไร้เทียมทานเรียกว่าดีทุกตำแหน่งเป็นไปได้ยังไงนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับเรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งแบบสุดๆเลยทีเดียวครับสำหรับกระแสของการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพของไทยหรือไทยแลนด์ลีกครับคุณผู้ชมล่าสุดกลายเป็นกระแส fever ที่ประเทศเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมจับตาดูเรื่องราวนี้อยู่พอสมควรจนได้รับความมั่นใจอย่างชัดเจนครับว่าณปัจจุบันเนี่ยไทยแลนด์ลีกกำลังได้รับการยกย่องจากเพื่อนบ้านของเราหนักมากๆเลยโดยเฉพาะกระแสของ2นักกีฬาทีมชาติเวียดนามครับที่ตัดสินใจ ย้ายตัวเองนะครับมาเล่นในลีกของประเทศไทยอย่างด่วนที่ลำอวนนะครับตำแหน่งเซตเตอร์รวมไปถึงทางทิเกวียงจริงในตำแหน่งบีหลังนะครับแล้วก็ลงเป็นตัวหลักให้กับทีมโลมาสีชมพูอย่างสุพีมทิพย์ชลบุรีอีเทค เกมนัดล่าสุดเนี่ยมีบทบาทกับทีมนะครับในการเอาชนะทางด้านของมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ไป 3-0 เซต เรื่องนี้เวียดนามยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้สัมผัสทั้งมาตรฐานการแข่งขันที่สูงมากๆการแข่งขันที่โคตรตะละเข้มข้นและที่สำคัญได้จับตาพัฒนาการของนักวอลเลย์บอลของตัวเองในดินแดนของประเทศไทย คอมเมนต์จัดจ้านสุดๆครับแฟนเวียดนามบอกเลยว่านี่มันคือมาตรฐานระดับเอเชียชัดๆเพราะว่าสังเกตได้อย่างชัดเจนว่า2สตาร์เวียดนามเนี่ยต้องใช้เวลาปรับตัวกว่าจะเล่นเข้ากับทีมได้นะครับหรือมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณประเทศไทยมากๆเลยที่ได้สร้างสรรค์และก็สร้างโอกาสให้กับทั้งเกียงจินและลำอวนในครั้งนี้เนี่ยได้เฉิดฉายความสามารถอย่างแท้จริง หรือคอมเมนต์บอกว่าตอนแรกฉันรู้สึกกังวลใจเพราะว่า2นักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ย เดินทางไปกว่าจะได้รายงานตัวซ้อมกับทีมก็ต้องใช้เวลาปรับตัวแต่ประเทศไทยกลับให้โอกาสนักกีฬาเราอย่างสุดยอดเลยนะครับเรียกว่าฉันเนี่ยจะมีการติดตามชมและเชียร์นักกีฬาของตัวเองในไทยแลนด์ลีกอย่างเต็มที่กระแสดีสุดๆ fever สุดๆเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเวียดนามคลั่งรักวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกอย่างชัดเจนเลยทีเดียวแล้วยิ่งมาเห็นมาตรฐานการแข่งขันยิ่งเห็นการถ่ายทอดสด แล้วพอเห็นบรรยากาศการชมการเชียร์ที่ดุเดือดขนาดนี้นะครับเวียดนามเองต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในมุมผมนะผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ ไทยเรานะครับกับเวียดนามเนี่ยจะได้มีการแลกเปลี่ยนในแง่มุมที่มันเป็นด้านบวกเนาะแล้วผมก็เหลือจะเชื่อนะว่าโหเวียดนามกระแสดีจัดสื่อมาเกาะติดนะครับแล้วก็มีการบอกเล่าชีวิตของนักกีฬาของทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ว่ามาอยู่ในประเทศไทยต้องมีการปรับตัวแฟนๆเวียดนามมาคอมเมนต์นะครับกันแบบมันๆนี่เป็นสิ่งที่เฮ้ยไม่ค่อยที่จะได้เห็นสักเท่าไหร่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่พอมีกระแสนี้มาคอมเมนต์ไปในทิศทางบวกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมบอกเล่าเรื่องราว story ของลีกอาชีพของไทยที่สามารถเป็นที่ยอมรับของเพื่อนบ้านได้อย่างชัดเจนซึ่งแน่นอนนะครับผมเข้าใจดีเลยว่าทำไมนะตอนนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยปรับกระแสมาคลั่งรักวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับคุณผู้ชมพอณปัจจุบันล่าสุดรายงานแบบเรียลไทม์ครับตอนนี้เนี่ยนอกจากปัญหากรณีของตู้เย็นที่ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในเวียดนามแล้วหนึ่งเรื่องที่กลายเป็นประเด็นไม่ธรรมดาไปแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่า ณตอนนี้ในประเทศเวียดนามครับมีการออกมาแชร์ข้อมูลที่น่าตกใจครับคุณผู้ชมว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการล็อกผลการแข่งขันเกิดขึ้นครับแล้วมันก็ทำให้คนดูในประเทศเนี่ยรู้สึกไม่เชื่อมั่นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เรียกว่าประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นเดือดของเวียดนามเลยคือ ถ้ามองถึงภาพลักษณ์ของลีกเวียดนามณปัจจุบันอ่ะ ก็มีการยกระดับขึ้นนะครับแต่ส่วนหนึ่งคือเรื่องของค่าจ้างเอ่ย หรือเรื่องของแรงกระตุ้นในลีกเอ่ยเนี่ยมันอาจจะสู้ประเทศไทยไม่ได้นะครับแต่พอมันมีเรื่องของการล็อกผลเข้ามาแล้วมันกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยให้ออกมาเร่งสืบสวนสอบสวนเลยว่ามีนักกีฬาคนทำทีมหรือผู้ตัดสินเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ครับช็อกสุดๆข่าวใหญ่ข่าวนี้เนี่ยมันแพร่สะพัดไปจนถึงขั้นที่สหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามต้องออกมาตอบโต้เลยครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับข้อมูลครับนายเลอตือเจียงบอกมาเพราะว่าหลักฐานที่มีการกล่าวหากันในโลกโซเชียลเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะแต่มันกำลังทำลายภาพลักษณ์ของนักกีฬาเวียดนามโดยเฉพาะในแง่ของอุตสาหกรรมลีกของเวียดนามที่กำลังไปได้ดีดังนั้นจะมีการสอบสวนสืบสวนอย่างเร่งด่วนเพื่อให้เรื่องนี้เคลียร์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับโอ้โหนี่ถือว่าหนัก นี่ถือว่าเดือดนี่ถือว่าเป็นประเด็นร้อนนะตอนนี้ของลีกเวียดนามมากๆเลยทีเดียวแค่เคสของตู้เย็นนี่ก็ปวดหัวเลยนะครับเจอเรื่องกล่าวหาว่ามีการล็อกผลการแข่งขันเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โหเวียดนามไม่แปลกครับที่ตอนนี้จะหันหัวเรือมาเชียร์ไทยแลนด์ลีกดีกว่าครับชัดเจนตรงไปตรงมามากกว่าเรื่องนี้เดือดเรื่องนี้มันจับตาดูให้ดีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชม จากความว้าวุ่นนะครับของลีกเวียดนาม ขยับมาเกาะติด ผลงานของนักกีฬาไทยหน่อยเสาร์อาทิตย์นี้น่าเสียดายลีกเกาหลีใต้ไม่มีนักกีฬาไทยของเราลงสนามเลยเสาร์อาทิตย์เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยจะกลับมาอีกทีก็วันจันทร์นู่นเลยครับเดี๋ยวมาเชียร์พรพรรณเกิดปราชญ์กันต่อแต่ลีกญี่ปุ่นแข่งขันต่อเนื่องแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงเยอะมากๆก็คือ ฟอร์มของ NEC และ Rocket ครับหลังผ่านสัปดาห์นี้ทำสถิติชนะไปที่ 11 นัด ขยับขึ้นมาเป็น รองจ่าฝูงของตารางไปเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมนัดล่าสุด NEC เป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มเอาชนะฮิตาชิเอสเตโมนะครับ ของน้องแนนทัดดาว นึกแจ้งไป 3-0 นะครับ เรียกว่าฮือฮาฟอร์มแรงแบบจัดๆนะครับ โดยเฉพาะน้องเพียวโคกะ รวมไปถึงตัวของดรูนะครับ ที่โอ้โห ตอนนี้คนที่ติดตามลีกวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า โอ้โห NEC เลยแล้วเกตชั่วโมงนี้ แทบจะหาจุดบอดไม่เจอเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม โดยในเกมดังกล่าวนะครับ ตัวของน้องเพียวอัจฉราพรทำไป 10 แต้ม ตบไป 8 บล็อกไป 1 นะครับ เสิร์ฟเอสไป 1 รับบอลแรกโคตรดีครับ 51.9% นะ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆที่น่าสนใจเนี่ย ก็ไล่เลียงตั้งแต่คุโรเบะครับ เป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้กับโตโยต้าควีนซี่คุโรเบะของน้องบีมโตโยต้าเนี่ยมีเตยหัตถยานะครับ แล้วเกมนี้เซอร์ไพรส์แบบสุดๆ เพราะว่าเตยหัตถยาเนี่ย ได้ MVP ในเกมนี้นะครับ ให้กับโตโยต้าด้วยครับทำไป 12 แต้ม ตบไป 2 บล็อกไป 2 นะครับ ส่วนน้องบีมมาตรฐานเหมือนเดิมครับทำไป 19 แต้ม ตบ 17 แล้วก็บล็อกไป 2 ครับคุณผู้ชม ส่วนทัดดาวเกมที่เจอกับ NEC เนี่ย ทำไป 6 นะครับ ตบไป 2 บล็อกไป 2 สถานการณ์อัปเดตล่าสุด ก็เป็น JT มารัสที่ยังนำอยู่นะครับ ยังไม่แพ้ใคร แต่ว่า NEC จรวดแดงมาเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ เลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม นี่คือผลการแข่งขันของลีกวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นนะ ขณะที่อีกผลการแข่งขันคือลีกเกาหลีใต้นะครับ วันนี้ Pink Spider ก็ยังเชื่อขนมกินได้นะครับ บุกไปชนะ AI Pepper 3-1 เซตนะครับ เท่ากับจบสัปดาห์นี้นะ จ่าฝูงก็เป็นฮุนไดโดยมี Pink Spider จี้มาจ่าฝูง 50 Pink Spider 47 JS Caltex 37 IBK Altos 32 Red Spark 30 High Pass 19 และก็ Air Pepper 7 นะครับ ยังเดือดยังมันเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ